สี่
พี่โอผมว่านามสกุลแกเนี่ยน่าจะแทนคุณยายยืนยาว
เปลี่ยนนามสกุลไปใช้ยืนยาวอายุยืน
คุณยายนะครับ คุณยายชื่อไงครับผม
ท่านผู้ชมช่วยดูด้วยนะคะ เดี๋ยวให้รางวัลคุณยายด้วยนะคะ เบอร์ 1 เบอร์ 2 เบอร์ 3 เบอร์ 4 เบอร์ 5 เบอร์ 6 เบอร์ 7 ค่ะ ช่วยกันดูนะคะ กองเชียร์ค่ะ โชว์เลยค่ะ ลีลาคุณยายโชว์เลยค่ะ เอาไหวไหมคะคุณยาย ไหวไหม เอาโชว์ค่ะ
เอาคุณยายลุก คุณยายลุก ถ้าคุณยายไม่ลุก คุณยาย
ไหมคะ
พร้อมไหมครับ พร้อมยกมือขึ้นครับ พร้อม
ยกมือขึ้นค่ะ
ถ้าพร้อมยกมือขึ้นครับ คุณยายยกมือขึ้น คนไหนพร้อม ครับ ปูนได้ครับ แต่เขาให้เขียว
โอเคค่ะ ตอนนี้มีปูนด้วยไหมคะ โชว์ปูนด้วยค่ะ ปูน ไหนปูนอยู่ไหนคะ โชว์ปูนด้วยค่ะ ตอนนี้มีปูนด้วย มีไหมคะ โชว์ค่ะ โชว์ค่ะ อุปกรณ์ สนุกมากเลยค่ะ คุณยายสนุกมากเลยค่ะ เราไปก่อนนะคะ เวลายังมีนะคะ ตอนนี้โชว์ลีลาเต็มที่เลยค่ะคุณยาย มีแบบไหนโชว์มาเลยค่ะ ยายสอยคะ ก็บอกให้ยายหัวเราะด้วยนะคะ
ขอรอยยิ้มคุณยายหน่อยครับ เปิดแมสออกมาขอรอยยิ้มคุณยายหน่อย
เปิดแมสแล้วก็หัวเราะดังๆ
ขอเราะดังๆ หน่อยครับ
ดังๆ ด้วยนะคะ
ขอรอยยิ้มนะครับ คุณยายขอรอยยิ้มหน่อยครับ
ขอรอยยิ้มคุณยายหน่อยค่ะ
ขอรอยยิ้ม
โอเคนะคะ โอเคนะคะ ท่านต่อไปเนาะ โอ้ สนองนะ อังกุยโก เดี๋ยวอังกุยโก โอเคนะ เปิดแมสด้วยค่ะ ต่อเลย ไอ้
จะลุยทำไมคุณยาย จะลุยทำไม หัวเราะยังไม่พอ ยังมาจบที่นุยเลยวันนี้เนี่ย
เหนื่อยแล้ว เหนื่อยแล้ว โอเคค่ะ หัวเราะเลยค่ะ ช่วงหน้าฝนพอดีเลยนะคะ ได้ร่มไปกางเนาะ จ้า ว่าแต่อยู่รอ นี่เขาก็จะจำนานเลยนะ
สมาคมสุรินทร์นี่ ผมมีเล่าแต่คน คนนี้มีแต่เขมร
กางโชว์พอง แล้วก็กางโชว์แต่นะ กางโชว์พอง โอ้ เมียนแม่นโมแต่เองตอนนี้
กางโชว์พอง เพิ่นบอกว่าให้กางฮ่ม เพิ่นว่าซั่น
จะให้ผมเล่นยังไง ผมไปบ่เป็น เอา เปิดเพลงก็ได้ครับ เอาเต้นเนาะ ฟังหนึ่งผลงานเพลงหรือสอง สาม สี่ เอา
โอ้ คุณยายหลายเสียง โอ้ คุณยายทำไมหลายเสียง
สงสัยพวกเรานี่แหละจะเสียงดังกว่า หัวเราะเสียงดังกว่าใช่ไหม โอ้ย ยายก็แม่กอง ดีตอนเราตั้งกลางอ่ะ
โอ้เหรอ อันนี้หัวจริงเลยเนี่ย
ได้แค่นี้แหละ
อ่ะ คนเหนื่อยครับ แค่นี้แหละครับ
กองน้อยเหนื่อยแล้ว เหนื่อยแล้วนะคะ